โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม uke กับพี่ขวัญ KNKC
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้นะเราอยู่กันใน Minecraft Lucky Block นั่นเองนะครับผม
ครับผมครับผม
ซึ่งวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันใน Minecraft Lucky Block อะไรครับพี่ขวัญพี่ขวัญรู้เปล่า
อะไรอ่ะโค้กเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวอะไรอ่ะ
Lucky Block โคคาโคลาโคคาโคลาในทะเล
โคลาลาลาในทะเลโคลาโคลา
เฮลาคนเลยเย่เย่ทุเรลา
เพลงบอกอายุเลยนะ บอกเลย
มันโอลาโอลาไม่ใช่เหรอ
มันนั่นแหละ
ฮุลาฮุลาดิ
ฮุลาฮุลาไม่ใช่ฮุลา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 
มันโคลาโคลา
ฮุลาลาลาในทะเลฮุลาฮุเรเย่เย่ทุกเวลา
แล้วผมจริงๆมันก็คือ Lucky Block Coke นั่นแหละนะครับผมพี่ไปหามานะยังไม่เคยเล่นเลยเพิ่งเห็นว่ามันอัปเด้ตใหม่ด้วยแหละก็เลยเอามาให้น้องๆได้ดูกันนะฮะ
โอ เปิดมาต้องได้กินโค้กแน่ๆเลยหยอก
นั่นน่ะสิแต่เปิดออกมาเป็นแฟนต้านี่เงิบเลยนะ
<laughs> ไม่น่าใช่มั้งอุ้ยน่ากินอุ้ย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  potion เลยค่ะคุณได้โค้กมันจะช่วยอะไร
โบะ อุ้ยนี่ไง แต่ผมได้โค้กอะ ผมได้โคคาโคลา โคคาโคลาโกนะครับผมโคคาโคลาโก
โคคาโคล่ามันจะช่วยอะไรผมได้ lucky block potion
ต้องช่วยดิ
น่ะ เอ้ยโอ้ยผมได้ฟองน้ำเดี๋ยวเอาไปเสริมแป๊บ
อ้า
โอ้
ว
ย โอ้ตกใจ เยอะจังอ่ะ
ผมเชื่อเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีคนแถวนี้ก๊อปผมไปนะครับ
เยอะเกิน <laughs> คุณก็รู้ทันไปหมดสักทุกเรื่องเลยนะ ทำเป็นไม่รู้ก็ได้
ลัคกี้บล็อกใหม่ๆเนี่ยผมเปิดบ่อยอยู่นะผมแบบเปิดสักราชชอบมีคนแบบลอกเลียนแบบอะทุกช่องอะจริงๆน้องๆ
<laughs> เดี๋ยวผมเอาไปเปิดเลย monster เยอะโอ้โห monster เยอะขนาดนี้ผมเอาไปเปิดแน่นอน
เดี๋ยวไอ้วะเดี๋ยวได้ ไม่ต้องห่วงผมบอกเลยว่ายับหมาผมไปเทสมาแล้วมันมีแบบกองเพชรด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกเลย
โอ้โหโอ้ยกล่องอ้าวไม่เหลืออะไร
ไม่เหลือ ว่าจะมีคนก๊อปอะเขาเรียกหมาคาบเด็กอะไรอย่างเงี้ย
มีแค่ไม้ อุ้ยได้แร่แล้วอ่ะโอเคแพ้แน่เธออ่ะ
อุ้ยเขาได้กางเกงโคคอฟฟีนอะไรวะ ว้าว
ว้าย ปิดเดี๋ยวนี้เลยปิดเดี๋ยวนี้เลยอุ้ย
อุ้ย แกงปลาหยุด เอ้ย หุย
อ่า
ถ้าได้เป็นอมาก็นับเป็นเต็มหนึ่งเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าวเพชร
เอ้าว้าวว้าว
<laughs>
ไม่นะ
เต๋ เต๋
จะเอ๋
เต๋
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เก็บของตรงนี้ได้นะ
อะไรเหรอ
เขามีกล่อง เขาเก็บของไว้ก่อนดีกว่า
เจ้า อุละอุละ
ของที่ใช้
อุละอุละเป็ดอะเออุเออุเอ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 อุเออา มันนี่มันนี่
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคถึงตั้งชื่อว่า uke ใช่ไหมอูเออูเอเมื่อกี้
อะไร
<chuckles>
อะไร
อ้า วโอ้โหมุกไม่เล่นมุกกับเขาเลย
เพอเจอร์แล้วเราอ่ะ
ไม่เคยเพอเจอไม่เคยเพอเจอเย้ยไหนเพชรเธอบอกอุ้ยใครจอยเข้ามาในเกมอะ
มันต้องมีอยู่แล้ว
Your future join the game
ใครวะ
คนในอนาคต ว้าย เฮ้ยอยู่เคก็ได้เพชรคืออะไรอุ้ยผมก็ได้ทองเพิ่มล่ะ
เฮ้ยแต่ KN ได้แร่บ่อยมาก
อุ้ยได้เสื้อมาแล้วค่ะทุกคนเป็นเสื้อโคล่า
โพอาเคโลเบอร์เฟอร์
อย่าให้เธอได้กินอ่ะ ปะมีวิตามี
เธอมีวิตามินให้เคเอ็นกินคีนี่ไงที่บอก
มาต่อโอ้ อะไรกันครับเนี่ยคุณโกงผมแล้ว
เค เอ็นกินขี้ตลก
อะไรที่ตลกคืออะไร <chuckles>
<laughs>
ไม่หิว
อยากให้เธอไล่กินอ้้าเนี่ยมันมีระเบิดอย่างเงี้ยมันจะมีคนก๊อปอยู่แล้ว
โอ ตาม ชอบอ่ะชอบอ่ะ
เฮ้ย
ชอบมากเลยอ่ะเหมาะกับโปรเจกต์แบบลัคกี้บล็อกห้ามตายของพี่ขวัญสุดๆอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ดาบเนี่ย
ถ่ายอิด ดาบอะไรอ่ะดาบโคลาโคล่าเหรอ
<laughs> ดาบหน้าตาโคตรแย่
มาเป็นขวดเลย
มันเหมือนจรวดขวดน้ำอ่ะเธอเคยเห็นไหม
เขายังไม่ได้ดาบเลยอ่ะเออเคยเห็นเออ
อุลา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 
อุ้ยเพชรมาแล้วเพชรมาแล้วว้าวซอมบี้ลาม
ซอมบี้ ซอมบี้เต็มเลย ฮู้
อุ้ย Your Future Joy เข้ามาอีกแล้ว
ไหนวะ
ไม่เห็นนะเห็นแต่ชื่อเขาจอยเข้ามาอุ้ยอุ้ยดาบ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 มันเขียนว่า
ใครแฮก อะไร
Mentos Sauce
<laughs> เมนทอส
<laughs> ดูดิ
<laughs> เอาเมนทอสใส่โค้กเหรอ
กินไหมกินไหม กินไหมเออ Mentos ใส่โคลาโคล่าไงกินไหมกินไหมวู้พุ่งออกนอกโลก
ชุบ อุ้ยผมเก็บอันนี้ไว้ดีกว่า
อุ้ยกล่อง มีแอปเปิลค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไป craft แอปเปิลทองได้เพราะเราได้ทองมาเยอะอยู่
แอปเปิลทองนะหุยจ้ะ
เอ้ยอุ้ยขอบคุณนะสำหรับเพชรอ่ะขอบคุณที่แจกเพชรให้เรามากๆเลยนะ เราโคตรตื้นตันเลยอ่ะ
เพชรหาย
เกือบหายดีนะเก็บก่อนอุ้ยแลกดาบได้แลกดาบดีกว่าไหมนะทุกคน
อุ้ย อยู่ๆท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใดอ่ะอังโกมา
โอเคดาบโอเค damage เท่าไหร่หรอ
370
<laughs> ถ้าเรายอมแลกเพชรกับดาบ เราอาจจะชนะรอบต่อสู้ทุกคนคิดว่าไง25เพชร
เมื่อไหร่จะได้
ลองแล้วกัน
ของระเบิดเนี้ย
เอ๊ะไม่ลองดีกว่า
เฮ้ยโคอีกแล้วเฮ้ยโคอีกแล้ว
เธอได้โค้กเหรออุ้ยเขาได้เพชรอีกแล้วเขาได้เพชรเพิ่มอีกแล้ว
โอ้ยโคซีโร่ วู้ เหลืออีก 26กล่อง ว้าว
เขาเหลือ20กล่องอ้า อย่าเพิ่งเปิด
อะไรโอ้
ผมยังไม่ได้เก็บของเลย
คุณช้า
เดี๋ยวคุณได้ระเบิดขึ้นมาว้า
โอ้
ได้ซอมบี้เหมือนกันเลย
เฮ้ย
ซอมบี้ชอบอู้
เฮ้ยเฮ้ยเขียนได้ไม่ได้อุ๊ยดาบเบนทอส
หู อย่าเปิดอย่าเปิดอย่ามาเปิดตรงนี้อย่ามาเปิดตรงนี
เออ้เหยียบให้อยู่เหยียบให้อยู่
ขอร้องนะครับ
ดาบอะไรเนี่ย
ขอร้องนะครับ
ดาบโคกอีกแล้ว
เขาอยากได้ดาบโค้กอ่ะเขาไม่มีดาบโค้กเลยเขามีแต่ดาบเมนทอชอ่ะ
อู้ ขอบคุณครับ อุ้ยมันแลกชุดได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ เขาได้ NPC เหรอ
ฮุลาฮุลา
อ๋อไออันนี้มันชุดเจนทอสโอ้ยเจ็บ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 ปิด โอ้ยปิด
เฮ้ยทำไมมันยิงเบาจังเลยเธอต้องจริงๆเธอต้องตายแล้วนะ
ปิด ไม่เหมือนว่าเขาจะมีอะไรที่ทำให้เขา OP อ่ะมีเกาะแดงเต็มเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
เออว่ะเขาก็มีเธอไม่เจ็บเลยเหรอ
ใช่ไหมล่ะไม่เจ็บอ่ะเมื่อกี้
แล้วร้องเจ็บทำไมเอามันหายไปแล้ว
ก็เอาร้องเฉยๆอู้
มันหายไปแล้ว
หู
ค่าสถานะมันหายไปแล้วไอ้ค่าสถานะเมื่อกี้
Strength เขามีค่าสถานะ Strength อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อหายไปแล้วเออหายไปแล้ว
เอ้ยหรือว่าเราโดนแรนดอมจากอะไรบางอย่าง
อุ้ย ว้าย
ว้า
ปิดให้ทันผมจะไปเปิดต่อ ผมได้กล่องฟรีมาเยอะเลยทุกคน เปิดแบบรัวๆว้าวแล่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 
ไม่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  โอ้ยผมจะแพ้
อุ้ยดาบเราได้ดาบเราได้ดาบโคคาโคล่ามาแล้วเราได้ดาบโคคาโคล่ามาแล้ว
KNKC ไม่ได้นะ ผมจะแพ้ KNKC ไม่ได้นะ
โอ้ยอู้
โอ้โห โอ้ เคนได้ของเต็มเลย
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
แล้วได้แต่รองเท้าอ่ะอย่างอื่นยังไม่ได้เลยอ่ะ
อย่าเพิ่งเปิดตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
มีทองข้างบนอีกอ่ะขึ้นไปเอายังไงดีล่ะ
ปีนขึ้นไปสิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหาของอยู่
อย่าไปทอดยิงฉันฉันเหลืออีกสี่กอ
พอดีว่ามันเยอะเกินนะครับผมเก็บไม่หมด
ง
อุ้ยอะไรอ่ะเพชรเหรอ
ไม่บอกเลยสองคนสุดท้าย หมวกอะไรอ่ะ หมวกโคราเฮลเมต
ว้ายปิดให้หน่อย
ว้าว
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันมาแบบเยอะมาก
กล่องสุดท้ายแล้วเกเหลือกี่กล่อง
เนี่ยตรงนี้อู้อู้
เพี้ย
อู้
<laughs>
อู้
มันจะชนะไหมเนี่ยเธอเหลือแค่กองนี้เหรอ
ในตัวอีก9
อุ้ยเขามียาลักกี้
แป๊บหนึ่งนะยาอีกแล้วโอเคเก็บยาเขาไป เอาคืนมา
<laughs> โอ้โห ยาโกงจัด
เอาคืนมา
เอาอะไรไปสู้
ว้าวเหลือ8กล่องสุดท้ายอุ้ยดาบอีกแล้วดาบโค้กเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ผมจะเอาอะไรไปสู้คุณคะ
มีกล่องนี่หว่า เราของไปเก็บก่อนทุกคนของเยอะมาก คุณเอาใจมาสู้ผมก็ได้นะผมยอมผมแพ้ใจคุณ
ไม่ เออ
ปิดให้หน่อย
เออ
ปิดให้ที
เออ เออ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 ไม่ไม่ไม่
ปิดให้ที ไม่คิดจะปิดให้หน่อยนะหรอ
<laughs> ไม่ปิดฉันจะยอมตายแล้วก็จะให้เธอลำบากทรมาน
ว้ายกล่องสุดท้าย อุ้ย อย่าระเบิดนะ
เฮ้ย
แหมเธอจะแกล้งเขาเหรอเธอจะไม่ให้เขาได้ไอรอนตรงนี้เหรอเปิดครบแล้วค่ะ
มาวัดกันดีกว่า
มาค่ะ
ผมมีน้อยมากเลยอ่ะ มีน้อยเกิน
น้อยใจตัวเองหรืออันน่ะ ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองของข้างบนเหรอ
เออ
<laughs> ยังไม่หมดนะแป๊บหนึ่ง
<laughs>
พอดีว่ามันเยอะเกิน
อะไรเนี่ยเร็วๆดิ พอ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 
เอ้ยอะไร
พอแล้ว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 
<laughs> ไหนขอดูหน่อย
รู้แล้ว รู้แล้วว่าแพ้รู้แล้วว่าแพ้
<laughs>
เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค ดาบเมนทอส
มา ผมพร้อมแล้วผมไม่สนหรอก มาสิ ไอ้อ้วนแน่จริงก็มา
<laughs> มาอยู่แล้วไม่ต้องท้าเราแป๊บนึง
ไม่ยอมแพ้หรอก รู้ว่าทำไมเธอชนะก่อนที่มาเข้าข้างเธอเพราะเธอกินโค้กไง
<laughs>
เธอ
เกี่ยวอะไรวะ
มันอ้วนไงเธอมันกินโค้กเยอะเป็นเบาหวานไง
เกี่ยวอะไรอ่ะ โอ้โห
น่ะ
แป๊บนึงนะ
FC โค้กไง
เออก็ขอ FC ไง โคกาโคล่ารู้เปล่าแบ็คพิงค์นี่มาโฆษณาเขายิ่ง FC เลย
บ้าพี่ไม่โฆษณาเป๊ปซี่มั่ว
<laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ตัดทิ้งนะโทษโทษโทษ
ว้าย FC ภาษาอะไรครับเนี่ย
โอ๊ยผมขอโทษผมลืม
แบ็คพีโฆษณาโค้กเหรอ
ผมลืมขอโทษ ผมกินยาก่อนแป๊บนึง
กินยารักษาสมอง
<laughs> ใช่ผมกินยารักษาสมองก่อน ไม่ต้องขำเลยโถ
ไอ้พิงโฆษณาโค้ก
<laughs> พูดผิดแค่นี้ไม่ต้องล้อหนักหนาป้าพร้อมแล้ว
โอเคมาผมก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยพร้อมหรอก
<laughs>
<laughs> ขำว่าขำตัวเองเหรอ มา
เปล่าไม่ได้ขำ
3 2 1 ปิ้ว
ปิ้ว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 เราจะลองใช้ดาบเมนตอสเมนตอสอุ้ยเขามียาโชคร้ายหรือเปล่าเนี่ยเขาเดินถอยเราแบบนี้ เขามีแน่เลยทุกคน
ถอยก็จังหวะชั้นเชิงดีครับ
เขามียาเขามียาแน่นอน ผมไม่มียาโชคร้ายอ่ะ เฮ้ย
อย่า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 
ผมตีแล้วนะ
เอ้ยผม
โดนตัวเองเหรอ
โดนระเบิดโดนคุณตีนะฮะ
อ๋อโดน อ๋อ เฮ้ยโอเคเขามียาทุกคน ไม่ได้หวายปลาอะไรอ่ะหวายปลามาอีกดิ ปลามาอีกดีปลามาอีกดีผมจะใช้สเต็ป เทพ สเต็ปเทพ
เฮ้ยคุณตีเลยอ่ะคุณขี้โกง
เอา
มันจะยื้อเวลาซะหน่อย
คุณปายาว คุณตีผมเลย
มาดิ
มาดิโอ้ยแต่ผมติดพิษอยู่ผมขอรีแป๊บ มาผมจะให้คุณตีผมใหม่แป๊บนึงนะ พอดีว่ายาผมมันเหลือเดียวว่ะ
คุณไม่มีการเล่นกับเวลาเลยคุณรีบอ่ะ
ก็ผมไม่มีของปลาใส่คุณนะ
คุณรีบอ่ะ มา
มา
3 2 1
รอบนี้ตีอย่างเดียวแล้วนะตียับยับเลยนะ
เออมาดิมาดิ
เออมาดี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  มาดีมาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไปด้วยเพจหนีว่ะเขาไปด้วยหมีเราปลาดักหน้าปลาดักหน้าตีตูดเข้าไป
<laughs>
<laughs> ไหนคุณลองตีฉันดิว่ามันตายหรือเปล่า
โอ้โห
เอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ย
โอ้โหแพ้ก็ได้แพ้ก็ได้
โอ้ยตีตัวเองตายเองเฉย
เออ โอ้โห
เขาว่าน่าจะเป็นเพราะว่า Lucky Potion เพราะว่าเขาได้ Lucky Potion โหดมากอ่ะ
สู้ไม่ ได้เลยอ่ะโอ้โหแล้วตีรัวขนาดรัวขนาดนี้ยังไม่ตายเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่เธอฆ่าเขาไม่ได้บอกเลยวันนี้เธอเอาเขาไม่ลงอ่ะ <laughs> สะกิดไปหนึ่งที
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยทุกคนดีใจจังเลยอ่ะนานๆจะได้ชนะพี่พีอ่ะ
อุ้ยโอ้โหแล้วมาตีขนาดแบบเธอไม่หล่นถึงพื้นเลย
ใช่ไง ไม่เจ็บเลยเนี่ยคือแบบหัวใจไม่ลดแม้แต่ครึ่งหนึ่ง
ตีแบบ
<chuckles>
เธอไม่ตัวไม่ติดพื้นเลยอะตีได้ขนาดนั้นเลย
โอ้โหตีรัวมาก
โอเคครับผมวันนี้ก็เฮ้ยแพ้พี่ขวัญเขาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเธอชนะเขาหลายรอบแล้วให้เขาชนะบ้าง
เฮ้ยเซ็งจังเลยอ่ะ
<chuckles>
ครับผมโอเคไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<coughs>